บัตรคนจนกดเงินสดได้ 1,000 ถึง 7,000 บาท เงินอะไรได้ทุกคนหรือเปล่านะคะ มาฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นำข้อมูลข่าวสารมาให้ทุกคนได้ฟังเลยค่ะสำหรับใครที่สอบถามเข้ามานะคะ ตามที่เป็นกระแสข่าวค่ะ ว่ามีผู้หญิงคนนึงนะคะ เขานำบัตรคนจนเนี่ยไปกดเงินนะคะ ได้ 1,000 บางคนได้ 3,000 นะคะ มีบางคอมเมนต์บอกว่าได้เหมือนกันได้ถึง 7,000 เลยนะคะ มีหลาย ๆ ท่านนะคะ สอบถามว่าเอ๊ะเขาได้เงินอะไรกันนะคะ คลิปนี้มาอธิบายให้ฟัง ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะสำหรับบัตรคนจน หลายคนแชร์มาหลายคนดูข่าวมานะคะ มีทั้งใน TikTok แล้วก็กระแสใน Facebook เลยนะคะ เกดก็จะมาบอกนะคะว่าเงินส่วนนี้นะคะ คาดว่าจะเป็นเงินที่ได้กัน เพราะว่าบัตรคนจนเนี่ยมีแจกเงินสดหลายรายการมากๆนะคะ หลายๆโครงการด้วย และบางท่านเนี่ยไม่ทราบนะคะ ตอนที่มีโครงการ หรือไม่นะคะก็ไม่เข้าใจนะคะว่ามีเงินเข้าจริงๆค่ะ และล่าสุดเนี่ยคือไปกดดูนะคะ มันก็จะมีเงินสะสมอยู่ในนั้นนะคะ แต่ว่าก็คือระบุไม่ได้จริงๆนะคะ ว่ามันเป็นเงินจากโครงการไหนบ้าง เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งหลากหลายคอมเมนต์เลย บางคนบอกว่าไปกดแล้วไม่มีนะคะ บางคนบอก 1,000 2,000 3,000 แล้วแต่เลยนะคะ ซึ่งมันเป็นเงินจากหลาย ๆ โครงการรวมกันมา เป็นโครงการที่ทางรัฐให้นะคะ อาจจะสะสมมานานแล้วนะคะ ทุกคน ยังไงแล้วนะคะ ถ้าไม่แน่ใจนะคะ เราก็ลองไปกดของเราดูได้ค่ะ วิธีการกดก็ไปที่ธนาคารกรุงไทยเลยนะคะ เอาบัตรคนจนนี่แหละค่ะ ไปกด มันจะต้องใช้รหัส 6 หลักด้วย ใครที่จำไม่ได้นะคะ ก็ติดต่อธนาคารกรุงไทยได้เลยค่ะ คาดว่าเป็นเงินสะสมนะคะ เจ้าของบัตรคงไม่รู้นะคะ แล้วก็เพิ่งไปกดดูแล้วก็เจอเงินนะคะ ทุกคนก็ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจกันไปนะคะ ว่าเขาได้แล้วก็เราไม่ได้นะคะ คลิปนี้มาคลายข้อสงสัยอธิบายให้ทุกคนได้ฟังแล้วนะคะ คิดว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ฝากบอกต่อกันด้วยนะคะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ